เฮ้ย เฮ้ย เย้ สวัสดีครับทุกคน เอาละ วันนี้เราก็จะมาปรุงน้ำยากันนะ โอ้ ภาพโหลดนานมาก เดี๋ยวก่อนนะทุกคน อัปเดตใหม่ ว้าว ดูดิ NPC NPC นี่ เอาแล้วนะ วันนี้จะมาปรุงน้ำยาอะไรกันดีทุกคน นี่ปอกคอเสร็จยังล่ะ เดี๋ยวผมไปเอาไอ้นี่สัตว์ก่อนนะ What the fuck อะไรวะเนี่ย น้องผึ้ง เอาหน้ามึงเข้าไป หน้ามึงแหกเนี่ย แล้วนะทุกคน ไปเอาของกันเถอะ ปราสาทนี้แหละ ไม่เรียกว่าปราสาทดีกว่า พวกเขาเรียกมันว่าถ้ำ เอานะ ไปกัน ประมาณนี้ ไว้เลย อันนี้ อี ตายเลย ตายเลย เอาแล้วนะ ต่อไปผมจะไปเลือกใหม่ ก็ผมไม่ค่อยรู้อะไรเรื่องกับอะไรพวกนี้เนาะ เอาละทุกคน ผมต้องไปเอาปลอกคอให้ได้ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ผมต้องไปเอาปลอกคอให้ได้ เอ้ย พี่ ช่วยคอหมาดิ ลุก ลุกแล้วเพื่อน โอเคแล้ววิ่ง วิ่งได้ช้ามาก เอานะทุกคน เดี๋ยวผมจะไปต่อ เอานะ อันนี้ ชึบ แล้วก็อันนี้ อันนี้ 2,000 ตาย กูตาย กูตาย ต้องมาซัมมอนใหม่เลย กูตายตะกี้ กูเจ็บ เอา เอา บอก เอาละทุกคน เดี๋ยวผมจะกลับเป็นไปใหม่นะ เกิดเก่งขึ้นเลย demons แต่สุดท้าย ใหญ่ แต่สุดท้ายแล้ว แต่ว่าน่าจะไม่ค่อยนานมากแล้ว ทำมาสิเหรอ กิน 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 ตาย วิ่ง วิ่ง โอเค วิ่งแล้ว โจปะ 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 มัน โอ้ ดีอะ อะไรอะ แต่นี้ ใช่ ทำไมกูเพิ่งแต่ตอนนี้วะ เอาละ What the fuck แล้วที่ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ผมเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ ตัวบั๊ก เอาละนะ งั้นผมขอตัดภาพไปตอนที่ผมได้เลยแล้วกันนะทุกคน แป๊บหนึ่ง โอ้ fuck แล้วตอนที่ผมได้แล้วทุกคน ปิ้ง เฮ้ย ปิด เฮ้ย จะมา เอาละทุกคน ณ จังหวะนี้พวกเราก็ได้ปลอกคอมาแล้วนะ ก็รีเซ็ตก่อนดีกว่า รีเซ็ตเลย รีเซ็ต เออ เอาละนะ ต่อไป มันจะปะ โอเค งั้นก็ทิ้งน้ำยาอันนี้ก่อน เป็นน้ำยาบิน ที่บอกเป็นพาดาอนามาโอเค เอานะ ผมอยากได้สัตว์เลี้ยงบินป่า แล้วจะใส่ลงไป ดูสิว่ามันจะได้ไหม ผมคิดว่ามันต้องน่าจะได้นะ ต้องได้เซ่ ไม่ได้ผมก็ไม่รู้อ่ะ งง แล้วเราได้ไหม ได้น้องปลาไหม อุ้ย ได้พริกแทน ได้หมูแทน อู้ อีหมูอ้วน นี่คืออะไร อ๋อ อยาก อ๋อ ให้มันหยดตาม เนี่ย คืออะไรไม่รู้ แต่ช่างเถอะ เอาแล้วนำเจ้าหมู เจ้าหมูผู้น่ารัก น่ารักน่าเกลียด อันนี้ โอ้ การตั้งชื่อ ไม่ตั้ง ถือมันด้วย ทิ้งแม่งเลย <laughs> รีเซ็ตละ วันนี้หมูนั่นก็นั่งอยู่ตรงนั้นเลย โอเค มันหายไปแล้วตอนนี้ โอ้โห ลุกขึ้นมา โอเค What the fuck Fuck ทิ้ง What the fuck เอาละ ช่วงนี้โทรศัพท์ผมมันค่อนข้างที่จะกระตุก อ๋อ คือกระตุกบ่อยมาก และถึงมากที่สุด เอาไว้ซะ เดี๋ยวรู้จริงๆว่าถ้าผมใส่ลงไปว่าจะได้อะไร มา ซัมมอนเลย มันเข้ากันเฉย มันจะกลายเป็นอะไรวะ ดื่ม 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 โอ้ แมงมุม สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน งั้นลองใส่หูยักษ์ลงไปดูสิ สไปเดอร์แมน ซื้อมันมา สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน โอ้ แล้วเนี่ย สไปเดอร์แมน แมงมุมรู้จักเปล่า นี่คือแมงมุม ดูสิ แมงมุมฉันน่ารักไหม กูตัวอะไรเนี่ย ตัวเอาแมงมุมหน่อยไหม NPC
Oh, hi there.
เพื่อนมาตามมานี่หน่อย เฮ้ยทุกคนน้ำเจ๋วมากเลยนะ เออนะทุกคน กลับมาบ้าน แมงมุม ตรงนี้ซะนะ ต่อไป NPC เอ๊ะไอ้แกะอะไรบางอย่าง เอาละนะ NPC กินมันซะ มานี่ NPC นะ กินมันซะ กินมัน โอเค รู้สึกว่า NPC จะกินไม่ได้ ไปสิ เหนื่อยไหม เอาไหม ลองดื่มดูแล้วกัน ว้าว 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 ลูกเป็นไฟ เอานะทุกคน ผมก็จะมาจบคลิปนี้แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรทำอ่ะ มาแค่นี้แหละ บายทุกคน